เป็นไง อาหารน่ากินไหมครับ เป็นอาหารมื้อเช้าของผมนะครับ ช่วงนี้กินแบบนี้ทุกวันนะครับ Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปทำอาหารมื้อเช้ามานะครับ ไข่ทอดแบบไร้น้ำมันกับเนยถั่วแอลมอนด์นะครับของทาง MyProtein นะครับ ผมสั่งมาเป็นกระปุกอย่างที่เห็นไปนะครับ ช่วงนี้กลับมากินไขมันดีอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้กินไขมันดีเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าฮอร์โมนอะไรหลาย ๆ อย่างมันไม่โอเคอะไรเงี้ย ก็กินมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะออกฝืดๆหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> มันเป็นขนมปังกับเนยถั่วที่เป็นแอลมอนด์นะครับ มันก็จะฝืดๆหน่อย ถ้าคนไม่เคยกินก็จะแบบหยีอะไรเงี้ย แต่ผมชินแล้วนะครับ กินประจำกินทุกวัน base พื้นฐานของอาหารเช้าที่ต้องกินช่วงนี้เลยครับ ไขมันดี คาร์โบไฮเดรต แล้วก็โปรตีนครบ วันนี้มีอีเวนต์อีกแล้วนะจ๊ะ นัดกับเจสันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาเจสันกันดีกว่า สงสัยจะรอนานแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าเจสันจะจัดเต็มไหมกับชุดวันนี้ เดี๋ยวดูกัน คลิปที่แล้วนะครับที่เราแต่งตัวกันไปเป็นแนว casual มี feedback ดีมากใช่ไหมเจสัน
ใช่แล้ว ก็จากที่ดูคอมเมนต์เนาะคนดูจะชอบคอนเทนต์ของอันนี้เรามากเลย เราก็เลยอยากจะทำ casual ต่อไปอีกหน่อยนะครับ
วันนี้ผมก็เลยมากับเจสันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะมาหาเสื้อผ้านะ casual เหมือนเดิมแหละ แต่เปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นแบบที่เจสันใส่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูกางเกงขาสั้นแล้วก็จะมาแนะนำในการซื้อกางเกงขาสั้นแล้วกันนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเลือกซื้อกางเกงขาสั้นแนว casual สำหรับผู้ชายเนี่ยวิธีเลือกเลือกยังไง ความยาวสั้นแค่ไหน fitting แบบไหนสีอะไรดี เราไปดูกัน
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในช็อป H&M ซึ่งเป็นช็อปที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมมากๆ เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วรู้สึกว่าโอเค อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปว่า H&M เป็นแบรนด์ที่ผมใส่แล้วโอเคมากๆนะครับ ชุด casual ครั้งที่แล้วก็เป็นเซตของ H&M หมดเลย ซึ่งวันนี้จะมาตามหากางเกงขาสั้นนะครับ เป็นของ H&M เหมือนเดิม
ขาสั้นที่พี่ชีต้าจะเลือกวันนี้เนี่ยมันจะมีกฎง่ายๆ ไม่กี่ข้อเนี่ยว่าต้องเลือกยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับวิธีการเลือกกางเกงขาสั้นแนว casual สำหรับผู้ชายนะจริงๆขาสั้นทุกแบบเลยนะครับก็คืออันดับสำคัญเลยอันดับหนึ่งคือความยาวขาครับความยาวขากางเกงขาสั้นเนี่ยเมื่อใส่ที่เอวปกติแล้วเนี่ยไม่ควรยาวเลยหัวเข่านะครับถ้าขายาวเลยหัวเข่ามันจะทำให้คุณดูเตี้ยทันทีเลยเพราะขาคุณจะเหลือนิดเดียวเนาะเรื่องสีของกางเกงขาสั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อสีที่ออกไปแนวเข้มมากกว่าเนี่ยผมก็จะแนะนำสีที่มันเข้มกว่าอย่างเช่นอย่างนี้ สีดำนะครับเอาไว้ใส่กับพวกโปโลสีกรมท่าสีเทาสีดำ
เดี๋ยวลอง fitting ดูก่อนว่าจะใส่สีอะไรเข้ากับเราที่สุด มันต้องเลือกหลายๆตัว ได้มาทั้งหมด3สีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน เป็นไงกันบ้างครับ แค่เปลี่ยนกางเกงตัวเดียวนะ ก็ casual ได้แบบเท่เลยอ่ะ แบบ outfit เหมือนแบบ แค่เปลี่ยนมาเป็นกางเกงง่ายๆแบบนี้มันก็สามารถทำให้เราดู casual แล้วก็ดูแบบภูมิฐานดูดีขึ้นมาได้นะ
โอเค อย่างที่บอกนะครับกางเกงขาสั้นสำหรับผู้ชายที่สวยงามนะคือ1 fitting เนี่ยต้องพอดีนะครับ ถ้ามีช่องว่างมากพอให้ขยับตัวได้สบาย แต่ในขณะเดียวกันไม่เยอะซะจนเป็นถุงเป็นโป่งทำให้ดูขาใหญ่นะครับเนี่ยแหละครับคือข้อดีของการใส่กางเกงขาสั้นแบบ slim fit เห็นไหมครับ กระชับเห็นทรงขาสวยเพรียวหล่อ นะครับ แล้วก็สำคัญคือความยาวขาเนี่ยต้องเลยเข่านะครับ
ง่ายๆแค่นี้นะครับ ลองไปแต่งกันได้นะครับ เป็นแนว casual แบบสบายๆ ขาสั้น แต่ก็ยังดูภูมิฐานยังดูดีเหมือนเดิม
บ้านเราประเทศไทยอากาศร้อนอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าจะเป็น summer ตลอดทั้งปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกางเกงขาสั้นแล้ว outfit แบบนี้เหมาะมากๆกับประเทศไทยเรานะครับสามารถดัดแปลง adapt ได้แบบที่เห็นเลยหล่อครับ แน่นอน confirm
แล้วก็ไหนๆเราแต่งตัวแบบหล่อๆมาแล้วนะครับพลาดไม่ได้กับ intro เท่ๆ กับแนว casual แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่า ไป
ไม่เหลือ
เคยไปกันไหมครับว่าเวลาเราไปสถานที่ต่างๆ hang out ร้านกาแฟ ร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วเราเจอคนที่เรารู้สึกชอบหรือว่าถูกใจอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะรู้จักเขา
หนุ่มไทยส่วนมากขี้อาย ไปเจอตัวจริงที่ร้านกาแฟถูกใจอ่ะ 90% นะไม่กล้าเดินเข้าไปคุยด้วยตรงๆหรอก
อย่างนั้นเรามีวิธีแนะนำนะครับสำหรับคนที่เจอใครแล้วถูกใจตามร้านสถานที่ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาบอกกันง่ายๆนะครับแค่3เทคนิค เทคนิคแรกที่ผมสองคนจะมาแนะนำนะครับนั่นคือเทคนิคที่ว่า
เข้าไปดูเพจของร้านเขาเนี่ยมาเที่ยวร้านแล้วถ่ายรูปเช็คอินหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขาเช็คอินที่ร้านเนี่ยเวลาเราไปหาเพจของร้านไปดูในแถบ community มันจะมีรูปถ่ายของหลายคนเลยที่ไปเที่ยวแล้วก็เช็คอินไว้ มันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เราจะเจอเฟซรูปของเขาแล้วก็เฟซของเขาจาก location ร้านนี้ครับ
เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมว่าหลายๆคนใช้กันอยู่นะครับ
เมื่อเราได้ Facebook ของเขาจากเพจร้านแล้วเนี่ยเราค่อยทัก message ผ่าน Facebook หรือ Instagram ก็ได้ไปหาเขานะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นวิธี first contact มันอาจจะเหมาะสำหรับคนขี้อายบางคน
เทคนิคที่2นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นคือเข้าไปที่แฮชแท็กของร้านหรือว่าแฮชแท็กสถานที่ต่างๆนะครับมันจะขึ้นทั้งใน IG และ Facebook เวลาเราไปสถานที่ต่างๆเจอคนที่เราชอบเจอคนที่เรารู้สึกถูกใจอะไรเงี้ยถ้าไปสถานที่ที่แบบมีชื่อเสียงดังอะไรเงี้ยเขาจะต้องติดแฮชแท็กไว้ในรูปของเขานั่นแหละเป็นข้อมูลที่เราจะเข้าไปดูแฮชแท็กและจะไปติดตามเขาได้
โอเค แล้วก็เทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่3นะครับเป็นเทคนิคที่ดีที่สุด
และผมก็คิดว่ามันเจ๋งที่สุดด้วยนั่นคือ
เข้าไปคุยกับเขาเลยครับ การที่เรากล้าเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความมั่นใจ ไม่ต้องไปกลัวการ say no จากผู้หญิงนะ ถ้าเราไม่กล้าทำอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะ
ว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่โคตร very good และก็โอเคที่สุดแล้วนะครับนั่นคือการเข้าไปคุยทำความรู้จักกับเขาไม่จำเป็นต้องเชิงรุกขนาดที่แบบว่าอยากจีบหรืออะไรแค่ทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันก็ได้ติดตาม IG หรือ follower IG เขาก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปแบบจีบอย่างเดียวอะไรครับทำความรู้จักไว้อะมันไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับขอให้เรากล้าแล้วก็เข้าไปคุยแนะนำตัวให้ดีนะครับเรื่องเทคนิคในการเข้าไปหรือว่าเข้าไปแนะนำตัวอยากรู้จักยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยไว้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะเทคนิคอะไรพวกนี้มันค่อนข้างละเอียดเดี๋ยวเราสองคนจะมาแนะนำกันแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ฟิตเนสเปิดเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เข้าฟิตเนสมากี่เดือนวะ
เดือนครึ่งกว่ามั้ง
โหสองเกือบเดือน เดือนกว่า
เดือนกว่า อ้วนสุดๆตอนนี้
เออ ได้เข้าฟิตเนสสักทีครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่เข้ามาฟิตเนส ซึ่งวันนี้แบบเป็นวันแรกจริง รู้สึก happy มากๆ แล้วก็คิดถึงลูกเหล็กหลายๆอย่าง ที่หยุดไปนะครับ น้ำหนักก็ลงมาอยู่ประมาณ 76 นะครับ น้ำหนักหายไปประมาณ 3-4 กิโลนะ ที่แบบไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ ด้วยหลายๆอย่างคือผม ไม่ค่อยได้กินเยอะเหมือนตอนที่ซ้อมหนัก แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมันไม่ได้โหยขนาดนั้นก็เลยรู้สึกไม่ค่อยได้อยากอาหารขนาดนั้นก็เลย พักไปเลยนะครับ แต่วันนี้กลับมาซ้อมวันแรก แล้วก็ตารางอาหาร เริ่มเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ ซ้อมเวทตารางอะไรต่างๆ เริ่มกลับเข้าโปรแกรมเหมือนเดิมแล้วนะครับ เริ่มต้นวันจันทร์นี้นะครับ เป็นแบบ full time กลัวแรงไม่มีครับ ต้องซัด pre-workout ก่อน เรียบร้อย ไป วอร์มร่างกายแล้วก็ recovery กลับมากันดีกว่า ลุย Cardio ต่อนะครับ หลังจากที่เล่นเวทไปครบ 1 ชั่วโมง 30 นาที ใช้เวลาดีมากเลยนะ แล้วก็ตารางโปรแกรมที่กลับมาเล่นก็สามารถเล่นได้ครบทุกท่านะครับ very good มากๆ แต่น้ำหนักจะยังแบบเล่นเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไงบ้างเจสันวันนี้
วันแรกค่อยๆกลับมา ตอนนี้ cardio อยู่ แป๊บเดียว
Workout
complete
เป็นไงบ้างวันแรก
ก็ได้นะค่อยๆกลับมา
เออ ใช่
ก็เป็นที่น่าพอใจ bench press เมื่อก่อนเล่นปกติเท่าไหร่นะ
สองแผ่น
วันนี้เราได้เต็มที่แผ่นครึ่ง
เออ ถือว่าโอเคในแบบถ้าเรากลับมาแล้วสามารถเล่นได้ครับประมาณเนี้ย
แต่แม่งเหนื่อยจริงวะนะ
เออ จริง เซตแรกๆ น้ำหนักไม่ไหวอ่ะ เออ แต่ก็แบกกันจบได้ก็สุดยอด ยิมเปิดแล้วน่าจะสนุก แต่ตอนนี้ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
แล้วก็ โอเค
ไป ได้เวลา post workout นะครับ มื้ออาหารหลังเล่นนะครับ ที่สำคัญมากๆในช่วงนี้ กินดี สุด
บาร์บีคิวหมาล่าจริงๆไม่มีหมาล่าหรอก
ๆอ่าฮะ
มีแต่บาร์บีคิว แล้วก็ของพี่ชีต้าเป็นอะไรนะ ย่างเกลือใช่ไหม
ย่างเกลือก็คือเป็นเนื้อไก่นะครับ แล้วก็มีข้าวขาว 200 กรัม เนื้อไก่ประมาณ 180 กรัมได้นะครับ แล้วก็มีบรอกโคลีแต่เจสันแม่งกินน้ำเป็นโค้กซีโร่
ซีโร่อยู่นะ
เออ zero นะน้ำตาลนะ
ได้อยู่นะ
ยังควบคุมนะจ๊ะ กินแบบนี้ตลอดนะครับ หลังเล่นก็คือจะ strict เรื่องอาหารมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าจะกลับมาอย่างที่บอกคือจะกลับมาแบบ strict แล้วก็จะแบบทำหุ่นนะจ๊ะโคตรน่ากินเลยดูดิ โอ้ยข้าวขาวไก่ แล้วก็มีบรอกโคลีด้วยนะจ๊ะ
Post workout นะครับ แอบมีปูอัดด้วย แล้วก็สำคัญเลยอย่าลืม ไขมันดี แซลมอน fat
เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้สนุกไหม หรือว่าใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับ workout คอนเทนต์เกี่ยวกับการ hang out การแต่งตัว
คอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ไหนประเด็นร้อนน่าสนใจ เดี๋ยวพวกเราหยิบมาทำคลิปกันให้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลิปกันทุกๆอาทิตย์ใช่ไหมพี่
ใช่ ต่อไปเราจะลงคลิป 1 คลิปทุกๆ สัปดาห์ กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ช่อง CHETA Channel นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next video.
บายบาย
บ๊ายบาย.